คิดไม่ถึงว่ามีสมาคมแบบนี้
อืม อืม
พูดพูดเรื่องจริงผมก็ไม่ แค่ยืมอนามัยก็ยังลำบาก เอ๊ะมันจะมีจริงหรือสมาคมอย่างนี้สาวผมเคยบอกว่าเดี๋ยวจะส่งบัตรประชาชนมาแล้วจะไปขอให้ ผมว่า
ค่ะ
เอ๊ะก็เห็นเงียบไปเป็นเดือนสองเดือนละ
โอ้ค่ะ
ผมว่าคงไม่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 รู้
คงไม่มีจริงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สมาคมแบบนี้นะป้ายผมคิดว่าน่าจะขึ้นให้มันชัดเจนแหละ
<laughs> อืมอ๋อค่ะค่ะ
ครับ
อืม
ตอนนี้มัน
พอดีคนที่ไม่ไม่ไม่รู้นะเนาะก็หายาก
จ้ะไม่รู้ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่เนาะก็จะหาไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่า
ครับ
ใช่
<laughs> สมาคมจะอยู่ข้างใน
อ่าครับครับก็ดีใจก็กราบขอบพระคุณ
อืมค่ะ
ผู้บริหารมากๆ
ค่ะ หมอนามัยแนะนำมา
จ้าหมอโน่แนะนำมา
เป็นออกซิเจนจะต่ำ แล้วที่แถวบ้านอ่ะเขาจะมีคนก่อไฟ
อืม
จุดไฟอ่ะเผาถ่านบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
โอ้อืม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 
ผมพอได้กินควันไฟแล้วหายใจไม่ออก
อ
เมื่อืเดือนที่แล้วต้องส่งโรงพยาบาลด่วน
ม
แอดมิทสักสี่วัน
อืม โอ้ค่ะ
ครับ
พอโดนควนโดนพวกนั้นแล้วมันอืม
โดนควัน ครับ
ต้องใช้เครื่องช่วยเนาะขับรถมารับถังผลิตออกซิเจนจาก
มันเลยดีใช่
เออ
สมาคมเองเลยนะเนี่ย
ไม่ ครับ
โอ้โห
การขึ้นรถแล้วมันก็ไปได้แต่ว่าถ้าเดินเดินไม่ค่อยไหว
โอ้
แล้วตรงนี้ก็ แผลยังไม่หายเพิ่งจะผ่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อืมค่ะ
แผลยาวแค่นี้เลย
ค่ะ
ผม
อืม
เล่นละครอยู่ช่องเจ็ด แล้วก็
อืม
ส่วนใหญ่ก็อยู่บริษัทของอาฉลองมดีวิจิตร นะครับแล้วก็
ค่ะ
ก็เล่นเล่นอยู่หลายเรื่อง ก็คิดไม่ถึงว่าตัวเองจะหมดสภาพขนาดนี้
อายุเท่าไรแล้วคะเนี่ย
ห้าสิบแปดครับห้าสิบย่างห้าสิ้บเก้าแล้ว
โอ ห้าสิบแปด
มันมันมันทำใจลำบากเหมือนกันนะว่า
นั่นแหละดูแลตัวเองไป
รับบางทีรับสภาพตัวเองไม่ได้
<laughs> เป็นมานานหรือยังค่ะนี่ค่ะ
ก็จริงๆก็เป็นมานานแล้วแหละแต่นี่ไม่ไม่เชื่อว่า จะหนักขนาดนี้
ว่าว่าตัวเองจะเป็นขนาดนี้เพราะว่า
โอ้ อืม
ครับ
อาการยังไม่ออกอาการไม่มี
ค่ะ
สภาพร่างกายปกติหมอตรวจหมอก็บอกแล้วว่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้แต่เขาไม่เชื่อ
โอ้ โอ
แล้วก็ปล่อยให้ปล่อยให้มันดับนะพูดง่ายๆเพราะว่าหมอบอกว่าเหมือนเครื่องในร่างกายเราดับ
้
ทีนี้พักฟื้นได้มันก็แค่ประคองตัว
ตอนนี้
อืม
ไตเหลือสี่แค่สี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ เป็นเอ่อไตเนาะ
ไตวายเฉียบพลันแล้ว
โอ้ อืม
พอเจอเพื่อนๆบางทีบริษัท บริษัทหนังมาเยี่ยมก็ดีใจ
<laughs> ไหวไหมเนี่ยยืนนานไหวไหมไปไปค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
แขนเป็นอะไรค่ะเลยค่ะ
ก็ทำเส้น
ที่จะฟอกฟอกไตนี่ค่ะฟอกเลือดนี่แหละ
ฟอกเลือดฟอกไตอะครับ
อ๋อ
ออกซิเจนจ้ะ
ถังผลิตออกซิเจนเนาะ
จ้ะ
จ้ะคนป่วยเป็นอะไร
เป็นเป็นไตค่ะเป็นพวกโรคเป็นโรคไตเป็น เบาหวานความดัน
อืม
แล้วก็เลือดจางอะไรพวกนี้ค่ะต้องใช้ออกซิเจนกลางคืนนะคะ
อืมใช่ตลอดเลยเนาะ
จ้ะ
อายุเท่าไรจ้ะ
อายุห้าสิบห้าสิบเก้าค่ะย่างห้าสิบ
อ๋อ ผู้หญิงเนาะจ้ะ
ผู้ชายจ้ะ
โอ้ผู้ชาย
จ้ะ
อยู่บ้านไหนจ้ะ
อยู่บ้านกอโจกค่ะ
ตำบลอำเภอ
อยู่กอโจกตำบลตำบลท่าเยี่ยมค่ะ
อำเภอหนองบุญมาก
จ้ะ
อืม
คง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  หมอเขาก็เลยแนะนำ ใช่เหมือนกันเลยเนาะค่ะ
ใช่จ้ะ
กดปิดปิดเปิดตรงไหนตรงนี้เนาะค่ะปิดเปิดเนาะ จ้ะ ระบบเดียวเนาะค่ะปิดเปิดตรงนี้ตรงเดียว
อันนี้ต้องให้หมออนามัยแนะนำนะคะ
ให้หมออนามัยแนะนำจ้ะ โอ้นะเต้นี่ คนมาเยอะช่วยไม่ได้